เรากำลังเรียนรู้วิธีที่จะเคลื่อนไปในการอธิษฐานและรับสิ่งที่เราขอนั้น เราเรียนกันไปว่าการอธิษฐานคือการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า ถ้าคุณสามัคคีธรรมกับพระเจ้า รักพระเจ้าใช้เวลาส่วนใหญ่สรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ เราก็แทบจะไม่มีอะไรจะขอ แต่ถ้ามีเรื่องสำคัญจะขอจริงๆแล้วก็ก็ต้องขอแล้วก็รับด้วย นะคะ ในลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อที่เก้านะคะ เราบอกท่านทั้งหลายว่าจงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน จะใช้อีกสำนวนหนึ่งนะคะ บอกว่า เรากล่าวแก่ท่านว่าจงขอแล้วจะให้แก่ท่าน จงหาแล้วท่านจะพบ จงเคาะและจะเปิดให้แก่ท่าน พระคัมภีร์บอกว่าจงขอและจะให้แก่ท่าน ถ้าทุกคนจะเชื่อพระคัมภีร์ข้อนี้ ทุกอย่างจะลงตัวเลย ทุกอย่างจะทำงาน ถ้าทุกคนจะเชื่อพระคัมภีร์ข้อนี้ ว่าเมื่อเราขอพระเจ้าให้ทุกครั้งที่เราขอตามพระประสงค์ของพระองค์ แต่มันก็น่าเสียดาย เพราะว่าคนจำนวนมากไม่สามารถจะเชื่อพระคัมภีร์ข้อนี้ได้ เราทุกคนก็อาจจะมีประสบการณ์ บางครั้งในชีวิตเราเมื่อเราขอพระเจ้าสำหรับบางสิ่งบางอย่าง และเราไม่ได้เห็นมันเกิดขึ้น เราก็เลยอาจจะคิดว่าบางทีไม่ใช่ทุกคนที่ขอเราได้ แต่พระคัมภีร์ข้อนี้ไม่ได้บอกว่าบางคนนะคะ พระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าจงขอและจะให้แก่ท่าน แต่หลายครั้งเรายอมให้ประสบการณ์ที่ไม่ดีของเรามาทำให้เราสรุปว่าพระคัมภีร์ข้อนี้คงไม่ได้ง่ายๆอย่างนั้นละมั้ง มันจะง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ ว่าจงขอและจะให้แก่ท่าน จงขอแล้วจะได้ มันจะง่ายอย่างนั้นเชียวเหรอ มันคงมีอะไรบางอย่างซับซ้อนบ้างล่ะ เพราะเนี่ยฉันขอแล้วฉันก็ไม่ได้ ไม่เห็นมันเกิดขึ้นเลย ชีวิตคริสตจักรทุกวันนี้จำนวนมากเลยนะคะ คนเนี่ยใช้เวลาหาข้อแก้ตัวให้พระวจนะของพระเจ้า ว่าทำไมพระวจนะพระเจ้าถึงไม่ work ในชีวิตเรา เขาจะบอกคุณว่าที่คุณยังไม่หายก็เพราะว่าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะสอนคุณในบางเรื่อง ให้คุณได้ทนทุกข์ คุณจะได้ฝึกความอดทน ฝึกใช้ความเชื่อ ศาสนาพยายามที่จะอธิบายว่าทำไมพระวจนะพระเจ้าถึงไม่เป็นจริงสำหรับทุกคน ทำไมคุณยังซึมเศร้า ทำไมคุณยังล้มเหลว ทำไมคุณยังพ่ายแพ้ ทำไมคุณยังจน ทำไมคุณยังป่วยอยู่ คงมีวัตถุประสงค์แห่งการทรงไถ่อันล้ำลึกของพระองค์บางอย่าง ที่กำลังพยายามขัดเกลาคุณอยู่ อันนั้นไม่ตรงเลยกับพระคัมภีร์นะคะ บางคนก็บอกว่าถ้าเราขอเราก็ได้รับ แต่บางครั้งคำตอบของพระเจ้าก็คือไม่ให้ นายกตัวอย่างเช่น บัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนจำนวนมากทีเดียวนะคะ ยอมรับว่ามีบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ขณะเดียวกันเขาก็จะพูดต่อว่า แต่ไม่ใช่สำหรับทุกคน เพราะเขาเข้าใจผิดใช้หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสามสิบแบบผิดๆ ที่บอกว่าทุกคนพูดภาษาแปลกๆหรือ โดยไม่ตระหนักเลยว่าพระคัมภีร์กำลังพูดถึงการใช้ภาษาแปลกๆในที่ประชุม แล้วก็จะต้องมีการแปลด้วยถ้าใช้ในที่ประชุม นั่นคือการเผยพระวจนะนะคะในที่ประชุมต้องมีการแปลถ้าไม่มีการแปลจากคนอื่นหรืออะไรก็ตามก็อย่าพูด ไม่ใช่ทุกคนมีของประทานแบบนั้นค่ะที่ไว้พูดในที่ประชุม แต่ทุกคนที่บังเกิดใหม่แล้วที่บัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถพูดภาษาแปลกๆได้และควรจะพูดภาษาแปลกๆด้วยในชีวิตประจำวันของเราอธิษฐานทางวิญญาณอธิษฐานด้วยภาษาแปลกๆเพราะพี่บอกว่านั่นคือการเสริมสร้างความเชื่อของเราคุณกำลังอยู่ในชีวิตวิญญาณเมื่อคุณอธิษฐานภาษาแปลกๆในชีวิตส่วนตัวของคุณหรือในชีวิตการอธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานร่วมกันก็ได้ แต่พระคัมภีร์ในโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่สามสิบนี้พูดถึงการพูดภาษาแปลกๆที่เป็นการเผยพระวจนะในที่ประชุม คนยืนขึ้นมาแล้วก็พูดภาษาแปลกๆและอีกคนหนึ่งก็จะมีคำแปลให้ ในชีวิตส่วนตัวมีบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ให้สำหรับทุกคนเพื่อจะใช้ในชีวิตส่วนตัวมีประโยชน์มากๆเลย แต่บางคนบอกไม่ใช่สำหรับทุกคนเขาก็ตัดสิ่งเหล่านี้ทิ้งเพราะว่าเขารับไม่เป็นไม่เข้าใจไม่มีความสว่างในเรื่องต่างๆเขาก็จะพยายามหาเหตุผลเข้าข้างประสบการณ์ของเขา แทนที่จะบอกว่าเอ๊ะประสบการณ์ของฉันยังไม่เท่าความจริงของพระเจ้า ควรจะถามพระเจ้าว่าเราต้องแก้ไขอะไรเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อประสบการณ์นั้นจะเป็นความจริงในชีวิตของเรา ประเด็นดูแบ่งปันบอกว่าตอนที่เขาเริ่มร้อนรนเพื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยตอนนั้นก็เป็นตอนที่เขาเริ่มพันธกิจตอนนั้นเนี่ยมีบางคณะที่ไม่เชื่อในการอัศจรรย์เขาจะบอกว่าการอัศจรรย์นั้นได้จบลงไปแล้วตั้งแต่ยุคของหนังสือกิจการ ดังนั้นใครก็ตามที่สอนเรื่องการอัศจรรย์เรื่องสิ่งที่เหนือธรรมชาติใดๆก็ตามเขาก็จะถือว่าคำสอนเหล่านั้นเป็นคำสอนของซาตาน ยุคของคาริสมาติกก็ทำให้ความเชื่อแบบนั้นจบลง เขาบอกว่ามีการอัศจรรย์ และคริสตจักรก็มาเชื่อนะคะตอนนี้เองยังเหลือคนกลุ่มน้อยมากที่ไม่เชื่อในการอัศจรรย์ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อละว่าการอัศจรรย์ยังมีอยู่พระเจ้ายังทำการอัศจรรย์อยู่แต่ ไม่ใช่สำหรับทุกคน มันเกิดขึ้นเพราะเราก็เห็นมันเกิดขึ้นแต่มันไม่ใช่สำหรับทุกคน พระเจ้าพูดตรงกันข้ามเลยค่ะในลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อสิบมาอ่านต่อนะคะเพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ทุกคนที่แสวงหาก็พบ และทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้แก่เขา ถ้าเราจะมายอมรับอย่างที่พระพี่บอกจริงๆว่าจงขอและจะให้แก่ท่าน บางคนเนี่ยรอ แต่บางทีข้อนี้บอกว่าเมื่อคุณขอพระเจ้าให้ พระเจ้าไม่ปฏิเสธเมื่อคุณขอ ทุกคนได้เมื่อเขาขอตามพระประสงค์ของพระองค์ การขอเราได้ไม่ใช่สำหรับคนบางคนที่เป็นซุปเปอร์คริสเตียน แต่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าทุกคนที่ขอก็ได้ นั้นทุกครั้งที่เราขอก็ได้ เราทุกคนคงมีประสบการณ์การขอแล้วไม่ได้ ไม่ได้ดูแบ่งปันว่าในตอนที่เขายังเป็นเด็กชีวิตเขาล้อมรอบไปด้วยความตาย ตอนที่เขาโตขึ้นมาเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องไปทำงาน ก็อยู่กับยาย ตอนนั้นยายก็แก่แล้ว ก็อธิษฐาน แต่ยายก็ตาย ตอนเขาอายุแปดขวบ พอเขาอายุสิบสอง เขาก็อธิษฐานทุกวันเลย เป็นเวลาหกเดือนสำหรับคุณพ่อที่ป่วย คุณพ่อก็ป่วยมาก อยู่ในโรงพยาบาล เขายังเชื่ออยู่เสมอว่า เดี๋ยวพ่อต้องกลับมาหายดีเป็นปกติเลย แต่ คุณพ่อก็ตาย ตอนเขาอายุสิบแปด ก็มีเพื่อนผู้หญิงที่เขากับภรรยารู้จักดีแล้วก็สนิทกันมาก เพื่อนก็ตาย เขาเคยยืนหยัดในความเชื่อ อธิษฐานเป็นเวลาถึงสองชั่วโมงเพื่อเรียกคนตายให้ฟื้น คนนั้นก็ไม่ฟื้น เขาต้องอธิษฐานไปเรียกคนตายให้ฟื้นทั้งสี่คน กว่าจะได้เห็นคนเป็นขึ้นมาจากความตาย เราแต่ละคนมีประสบการณ์ว่าเราขอเราเชื่อ แต่มันก็ไม่เกิดขึ้น แล้วทำไมพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าจงขอแล้วจะได้ ทุกคนที่ขอก็ได้ งั้นเนี่ยคริสเตียนส่วนใหญ่จึงไม่เชื่อพระคัมภีร์ข้อนี้ว่าทุกคนที่ขอก็ได้ เพราะเขามีประสบการณ์ที่ตรงกันข้ามกับพระคัมภีร์ข้อนี้ สำหรับชีวิตคริสเตียนส่วนมากเลยเนี่ยประสบการณ์ชีวิตของเขามีน้ำหนักมากกว่าพระวจนะพระเจ้า เขาเชื่อประสบการณ์ที่เขาได้รับมากกว่าความจริงของพระเจ้า แต่บราดูกำลังบอกว่าถ้าเราจะรับคำสอนที่เขากำลังจะสอนเราต่อไปนี้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความสัมพันธ์ การรับรู้ระหว่างเรากับพระเจ้าจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พระคัมภีร์ข้อนี้พูดชัดเจนว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ก็น่าจะมีเหตุผลเดียวที่คุณขอแล้วคุณไม่ได้ ก็คือในยากอบบทที่สี่ข้อที่สาม ท่านขอและไม่ได้รับ เพราะท่านขอผิด หวังได้ไปเพื่อสนองราคะตัณหาของท่าน แน่ทีเดียวการขอที่จะได้รับทุกครั้ง ก็คือการขอตามพระวจนะพระเจ้า ตามที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ให้ โดยผ่านการสิ้นพระชนม์และการเป็นขึ้นมาของพระเยซูคริสต์ แต่ถ้าคุณขอสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าไม่ได้เตรียมไว้ให้ค่ะ นี่คือเหตุผลที่ว่าถ้าคุณขอให้คนนั้นเขาเลิกกับสามีเขา แล้วก็มาแต่งงานกับฉัน มันจึงไม่เกิดขึ้น เพราะการแตกแยก การล่วงประเวณี การผิดศีลธรรมทั้งหลาย ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ในการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ ในการถูกฝังไว้ในการเป็นขึ้นมาของพระองค์ พระเจ้าคือชีวิตค่ะ ดังนั้นพระองค์จะไม่ฆ่าใคร เพราะว่าคุณขอให้พระองค์ทำ คุณต้องขอสิ่งที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ และนั้นรับประกันว่าคุณได้รับทุกครั้ง แต่ถ้าคุณขอสิ่งที่ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้าไม่มีไว้ให้ค่ะ คุณต้องรู้น้ำพระทัยพระองค์จากพระวจนะพระเจ้า ไม่ใช่จากสิ่งที่คุณขอ บางคนบอกว่าฉันจะรู้น้ำพระทัยพระเจ้าได้ ก็แต่เมื่อถ้าฉันเห็นมันเกิดขึ้นก็แสดงว่าพระเจ้าให้ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็แสดงว่าพระเจ้าไม่มีให้ ไม่จริงค่ะ สิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ถูกบันทึกไว้ในพระวจนะพระเจ้าแล้ว คุณต้องหาสิ่งนั้นให้เจอว่ามีเขียนไว้ไหมว่านี่คือมรดกของฉัน ถ้ามันมีเขียนไว้แล้วเราก็คุณเข้ามาขอได้เลย และเชื่อได้เลยว่าพระเจ้าจะฟังและประทานให้อย่างแน่นอนทุกครั้งและให้ทันทีเลย ในการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์นั้น พระองค์ได้จัดเตรียมทุกอย่างที่ดีไว้ให้ค่ะ ความชื่นชมยินดีสันติสุข ความสัมพันธ์ที่คืนดีกัน การหายโรค ความเจริญรุ่งเรือง และอีกมากมาย แต่บางคนจะบอกว่าฉันก็ขอนะ แต่มันก็ยังไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าคุณขอสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้แล้ว พระองค์ได้ให้คุณแล้วค่ะ แต่บางคนจะบอกไม่นะ พระองค์ไม่ได้ให้ คุณรู้ได้ไงว่าพระองค์ไม่ได้ให้ ก็เพราะว่าฉันยังไม่เห็นมันเลยอ่ะ อยู่ไหนล่ะ ถ้าพระองค์ให้แล้วอ่ะ มันอยู่ไหนล่ะ คุณคิดว่าคุณสามารถรับรู้สิ่งที่พระองค์ให้ได้ ด้วยสายตาของคุณ หรือ คุณคิดว่าคุณรับรู้สิ่งที่พระองค์ประทานให้ ด้วยความรู้สึกของคุณอย่างนั้นหรือ คุณคิดว่าคุณจะรับรู้สิ่งที่พระองค์ได้ให้ ด้วยการริมรสอย่างนั้นหรือ ด้วยประสาทสัมผัสทั้งหลายอย่างนั้นหรือ คุณถึงบอกว่าพระองค์ยังไม่ได้ให้หรอก เพราะฉันยังไม่เห็นเลย ตอนนี้มีคลื่นเสียงอยู่ในอากาศไหมคะ คุณรู้ได้ไง คุณยังไม่เห็นเลย มีบางอย่างที่ไม่ต้องเห็น แต่คุณก็รู้มันมีอยู่ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ สิ่งที่พระองค์ให้คุณ ให้ในวิญญาณ เพื่อที่คุณจะใช้ความเชื่อรับมันให้มาปรากฏในสารธรรมชาติ ดังนั้นการที่คุณบอกว่ายังไม่เห็นเลย อยากเห็นมันเกิดขึ้นใช่ไหม พูดสิคะ ฉันหายแล้ว ฉันมั่งคั่ง ให้คนขัดสนกล่าวว่า มั่งมี ให้คนอ่อนแอกล่าวว่า ฉันเข้มแข็ง ฉันเป็นนักรบ แต่ถามว่าพระเจ้าให้หรือยัง ให้แล้ว คุณล่ะรับหรือยัง และปัญหามันก็คือว่าคุณน่ะคิดว่าคุณสามารถรับรู้ว่าพระเจ้าทำอะไรหรือยัง หรือยังไม่ได้ทำอะไร ด้วยประสาทสัมผัสของคุณ พระเจ้ารักษาคุณหรือยัง เดี๋ยวรู้สึกก่อน เดี๋ยวดูก่อน หายหรือยัง ยังพระเจ้ายังไม่ได้รักษา คุณคิดว่าคุณจะรับรู้สิ่งที่พระเจ้าทำได้ ด้วยความเข้าใจ ด้วยความรู้สึก ด้วยประสาทสัมผัส ไม่ได้ค่ะ แต่คนจำนวนมากใช้สิ่งนั้นเป็นหลักฐาน แทนที่จะใช้พระวจนะเป็นหลักฐาน ความเชื่อคือหลักฐานของสิ่งที่มองไม่เห็น แต่คนส่วนใหญ่ใช้ความรู้สึกเป็นหลักฐาน ถามว่าคุณหายแล้วหรือยัง อื ยัง ใช้ความรู้สึกเป็นหลักฐาน แต่พระคัมภีร์บอกว่าโดยบาดแผลของพระเยซูคุณได้รับการรักษาให้หายแล้ว สองพัน ปีที่แล้ว คุณจะเชื่อในหลักฐานนั้นไหม หรือคุณต้องเห็นก่อน คุณอยู่ในโลกโลกเดียวคือโลกธรรมชาติหรือ ตัวคุณไม่ได้เป็นธรรมชาติด้วยซ้ำคุณเป็นวิญญาณ เราต้องเข้าใจค่ะว่าพระเจ้าเป็นพระวิญญาณ เมื่อพระองค์เคลื่อน พระองค์เคลื่อนในโลกของวิญญาณ วินาทีที่คุณอธิษฐานขอพระเจ้าสำหรับสิ่งใดก็ตามที่พระองค์สัญญาไว้ในพระวจนะ พระเจ้าบัญชาและให้สิ่งนั้นกับคุณทันที พระองค์ปลดปล่อยฤทธิเดชทันที ถึงแม้ว่ามันสำเร็จไปแล้วในโลกวิญญาณ คุณจะได้เห็นมันมาปรากฏในโลกธรรมชาติหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้วิธีรับหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของคุณหรือเปล่า พระองค์ตอบทุกครั้งทันที แต่มันขึ้นอยู่ว่าคุณน่ะรับเป็นหรือเปล่า ฟังดูก็อาจจะดูง่ายๆนะคะ แต่จริงๆแล้วกฎทางวิญญาณในด้านการรับสิ่งต่างๆ ด้วยความเชื่อเนี่ยมีปัจจัยหลายอย่าง อาจจะเกี่ยวกับคนอื่นด้วยก็เป็นไปได้ แต่ว่าในที่สุดแล้วประเด็นหลักเลยก็คือขึ้นอยู่กับการรับของคุณ ว่าคุณเรียนรู้ที่จะรับสิ่งที่พระเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วในทางวิญญาณ ให้มาปรากฏในชีวิตธรรมชาติได้ขนาดไหน พระเจ้าตอบคำอธิษฐานทุกคำอธิษฐานที่ขอตามพระวจนะของพระองค์ แต่ยังไงก็ตามเราไม่ได้เห็นสิ่งที่พระองค์ได้ทำสำเร็จแล้วในทางวิญญาณมาปรากฏเสมอไปในทางธรรมชาติ เพราะเราไม่รู้วิธีรับ ไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ตอบ บางคนก็จะถามว่าคุณกำลังบอกว่านี่เป็นความผิดของเราหรือ ใช่ค่ะ ปัญหามันคือด้านผู้รับ ไม่ใช่ด้านผู้ให้ ประเด็นดูบอกว่าพอสอนอย่างนี้คนก็จะไม่พอใจ แล้วก็จะบอกว่าคุณกำลังกล่าวโทษฉันหรือว่าทุกอย่างเป็นความผิดของฉัน ไม่ใช่ค่ะ แต่กำลังบอกคุณให้รู้ว่าถ้ามีใครจะพลาดแล้วก็ไม่ใช่พระเจ้า พระเจ้าไม่พลาดหรอกค่ะ มนุษย์นั่นแหละที่พลาด เราไม่รู้อะไรอีกเยอะแยะเลยค่ะ ต่อให้เราเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ ก็ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้มากมาย สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเราอย่างมากนะคะ ก็คือต้องรู้ก่อนว่าพระเจ้านั้นสัตย์ซื่อเสมอ พระวจนะพระองค์ทุกคำ พระองค์ทำตามนั้นทุกคำ ดังนั้นเมื่อคุณขอคุณต้องรู้เลย ฉันได้รับ ฉันขอตามพระวจนะพระเจ้า ฉันมีพระวจนะพระเจ้า พระเจ้ารักฉัน ฉันได้รับ นี่คุณจะเชื่อไหมว่าคุณได้รับ พระพี่บอกเวลาจะเข้ามาขอให้เชื่อว่าได้รับ และคุณจะได้รับก็คือจะได้เห็นมันเกิดขึ้นในโลกธรรมชาติ คุณต้องรู้ คุณต้องเชื่อว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อค่ะ พระองค์สัตย์ซื่อนะคะ ไม่ใช่ว่าพระองค์เลือกรักษาบางคน อีกคนพระองค์ก็เลยปล่อยให้เขาป่วย ปล่อยให้เขาตาย เลือกที่จะให้บางคนร่ำรวย เลือกที่จะให้บางคนยากจน ไม่ใช่นะคะ พระเจ้าไม่ใช่ดูแลบางคนดีดี แต่อีกคนนึงพระองค์ไม่สนใจเลย ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่พระเจ้านะคะ ที่ให้คนหนึ่งมีสันติสุข มีความชื่นชมยินดีเปี่ยมล้น อีกคนหนึ่งซึมเศร้า เขาเศร้าอยู่เสมอ นี่เป็นชีวิตที่พระเจ้ามอบให้เขา ส่วนของเขา ไม่ใช่นะคะ ความคิดที่ว่าพระเจ้าอยากจะอวยพรคนนั้น ทำให้คนนี้ทุกข์ ไม่ใช่ความจริงเลย พระเจ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ แต่หลายครั้งคริสเตียนมีความคิดอย่างนั้น เพราะเมื่อเขามองไปรอบๆตัว คนนั้นก็เป็นอย่าง คนนี้ก็เป็นอย่าง ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ ที่ทำให้มนุษย์แตกต่าง ในความสัตย์ซื่อของพระองค์ พระองค์มีแผนที่สมบูรณ์แบบสำหรับเรา ในแผนงานเหล่านั้นมีอะไรบ้าง มีความเจริญรุ่งเรือง มีสันติสุข สุขภาพที่ดี มีพระพรนานาประการ มีความสุข ความชื่นชมยินดี มีทุกอย่างที่ได้ดีค่ะ พระเจ้าประทานสิ่งเหล่านั้นให้กับมนุษย์ทุกคนในพระเยซูคริสต์ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รับจากพระองค์ มันไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่สัตย์ซื่อ พระองค์พลาด แต่ปัญหาก็คือไม่ใช่ทุกคนรู้วิธีที่จะรับ คุณจะได้รู้ไว้ว่าอะไรที่คุณขอไว้คุณได้รับไปหมดแล้ว แต่คุณไม่รู้วิธีที่จะเอามันมาปรากฏในทางธรรมชาติต่างหาก เราต้องเรียนรู้ค่ะ ปัญหาไม่ใช่พระเจ้าเลย พระเจ้าสัตย์ซื่อตอบคำอธิษฐานทุกครั้ง และนี่เป็นตัวอย่างที่ดีถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในการตอบคำอธิษฐาน ในดาเนียลบทที่เก้าเนี่ยเขาอธิษฐานและขอให้พระเจ้าสำแดงความสว่าง คือเยเรมีย์เผยพระวจนะเอาไว้ว่าคนอิสราเอลจะตกเป็นเชลยเป็นเวลาเจ็ดสิบปี แต่นี้มันก็เลยเจ็ดสิบปีมาแล้วนะพระองค์ ทำไมเรายังเป็นเชลยอยู่เลย อาจจะเหมือนในยุคของเรา บางทีเมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น คนก็จะหาข้อสรุปเอาเอง เขาก็อาจจะอธิบายว่าเป็นเพราะอย่างนั้น อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้ อาจจะพระเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ก็ได้นะ เราก็เลยยังต้องอยู่เป็นเชลยต่อไป แต่ดาเนียลไม่ได้ทำแบบนั้น เวลาที่มันไม่ตรงตามพระคัมภีร์เขาจะถามพระเจ้า ขอปัญญาจากพระองค์ เมื่อดาเนียลเขามาถามพระเจ้าว่าการเผยพระวจนะนั้นหมายความว่าอย่างไรกันแน่ เพราะว่านี่ก็ครบเจ็ดสิบปีแล้ว พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของเขา นะว่าเจ็ดสิบที่เยเรมีย์กล่าวไว้เนี่ยไม่ใช่เจ็ดสิบปี แต่เป็นเจ็ดสิบสัปดาห์ปี หนึ่งสัปดาห์ปีเท่ากับเจ็ดปี เจ็ดสิบปีก็คือสี่ร้อยเก้าสิบปี และเสร็จแล้วพระเจ้าก็บอกถึงสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เผยกับเขาถึงเรื่องการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ ในบทที่เก้าในข้อที่สาม ข้อที่สี่ และข้อที่สิบเก้ แล้วข้าพเจ้าก็หันหน้าไปหาพระเจ้าแสวงหาด้วยการอธิษฐานและการวิงวอนทั้งด้วยการอดอาหารและนุ่งห่มผ้ากระสอบกระสอบและนั่งบนมูลเถ้าข้าพเจ้าได้อธิษฐานต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพเจ้าและสารภาพ นะเขาก็เริ่มสารภาพว่าคนอิสราเอลละเลยพระเจ้าอย่างไรพวกเราจึงต้องมาเป็นเชลยนะเขาก็สารภาพกลับใจใหม่ ข้าแต่องค์ผู้เป็นเจ้าขอทรงฟังข้าแต่องค์ผู้เป็นเจ้าขอทรงให้อภัยข้าแต่องค์ผู้เป็นเจ้าขอทรงใส่พระทัยและทรงกระทำอย่าเนิ่นช้าเลยพระเจ้าข้าเพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์เพราะว่านครของพระองค์และประชากรของพระองค์ที่มีชื่อตามพระนามของพระองค์ในข้อที่ยี่สิบขณะที่ข้าพเจ้ากำลังพูดกำลังอธิษฐานและสารภาพบาปของข้าพเจ้าและบาปของอิสราเอลประชากรของข้าพเจ้าและเสนอคำวิงวอนของข้าพเจ้าต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพเจ้าเพื่อภูเขาบริสุทธิ์แห่งพระเจ้าของข้าพเจ้าอยู่นั้นเออขณะเมื่อข้าพเจ้ากล่าวคำอธิษฐานอยู่ชายที่ชื่อกาเบรียล กาเบรียลก็คือทูตสวรรค์องค์เดียวกันกับที่มาหาเศคาริยา แจ้งข่าวเรื่องยอห์น องค์เดียวกันกับที่มาหามารีนะคะนี่คือกาเบรียลนะเป็นทูตสวรรค์ ชายที่ชื่อกาเบรียลซึ่งข้าพเจ้าได้เห็นในนิมิตครั้งแรกนั้นได้บิน มาอย่างเร็วมาใกล้ข้าพเจ้าในเวลาถวายเครื่องบูชาตอนเย็น ท่านได้มาและกล่าวกับข้าพเจ้าว่าโอดาเนียลข้าพเจ้าออกมาณบัดนี้เพื่อจะให้ปัญญาและความเข้าใจแก่ท่าน พระเจ้าส่งทูตสวรรค์มาเปิดเผยปัญญาให้กับดาเนียลในเรื่องนี้ ขณะที่ดาเนียลกำลังอธิษฐานอยู่ยังอธิษฐานไม่เสร็จเลย กาเบรียลก็มาและนำคำตอบจากพระเจ้ามาส่งให้ดาเนียล คำอธิษฐานทั้งหมดของดาเนียลถ้าเราไปอ่านคงจะใช้เวลาไม่นานประมาณสามนาทีก็น่าจะได้พระเจ้าตอบเลยระหว่างที่กำลังอธิษฐานอยู่ อันนี้ก็มีพลังมากนะพระคัมภีร์ข้อนี้บอกเราว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานทันทีแล้วมาฟังที่กาเบรียลบอกข้อยี่สิบสาม ในตอนต้นแห่งคำวิงวอนของท่านก็มีคำหนึ่งออกไปข้าพเจ้าจึงมาบอกให้ท่านทราบเพราะท่านเป็นผู้ที่ทรงรักมากเพราะฉะนั้นจงพิจารณาคำนั้นและเข้าใจนิมิตนั้น อ่านสำนวนอื่นนะคะเขาจะบอกว่าอย่างนี้ ในตอนแรกเลยที่เมื่อท่านอธิษฐานปุ๊บ คำสั่งก็มาเลย และเราเนี่ยมาตามคำสั่งนั้น นะพระคัมภีร์กำลังเปิดเผยว่า เมื่อดาเนียลอธิษฐานพระเจ้าตอบทันทีเลยค่ะ แต่ใช้เวลาก็น่าจะประมาณสามนาทีนะ นะกว่ากาเบรียลจะมาถึง พระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าตั้งแต่ในตอนต้นแห่งคำอธิษฐานของท่านก็มีคำหนึ่งออกไปก็คือมีคำบัญชาออกมาเลย พระเจ้าสั่งทันทีและข้าพเจ้าก็มาเลย ก็ใช้เวลาสามนาทีเอ๊ะทำไมไม่เกิดขึ้นแป๊บเดียวเลยอธิษฐานปุ๊บเกิดเลย บางคนคิดว่าในห้วงของวิญญาณในมิติของพระเจ้าเนี่ยมันไม่มีเวลามันไม่มีพื้นที่ระยะทางแต่ถ้าเราดูตอนนี้เนี่ยคำบัญชาออกไปปุ๊บแต่อีกตั้งสามนาทีนะกว่ากาเบรียลจะมา เมื่อคนคิดแบบนี้ว่าในห้วงของพระเจ้าไม่ควรจะมีเวลา ถ้าเราอธิษฐานขอการรักษามันก็ต้องเกิดขึ้นเลยสิถ้าเราขอนู่นขอนี่มันต้องปรากฏเลยสิถ้าเราขอสันติสุขขอความชื่นชมยินดีเราต้องรู้สึกเลยสิ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป และบางคนบอกว่าถ้าพระเจ้าปรารถนาจะรักษา จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองจะปลดปล่อยเราหรือจะทำอะไรก็ตามพระองค์ก็แค่ประสงค์ไหมแค่พระองค์บัญชาแล้วเปรี้ยงมันก็จะมาปรากฏเลย นี่พระองค์บัญชาแล้วนะบัญชากาเบรียลเปรี้ยงเลยนะแต่ก็ไม่รู้อ่ะเกิดอะไรขึ้นบางทีกาเบรียลอาจจะอยู่อีกหนึ่งล้านปีแสงอยู่ตรงนู้นอยู่ก็ได้นะต้องใช้เวลาหน่อยแล้วกว่าจะวืบมาบินด่วนมาหาแดเนียล พระเจ้าบัญชาไปทันทีค่ะแต่มันก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้คำตอบนั้นดูจะล่าช้าไปในกรณีนี้ก็แค่สามนาทีเองนะคะไม่รู้กาเบรียลอาจจะติดธุระอยู่ก็ได้ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรกาเบรียลเองบอกว่าเมื่อท่านแค่เริ่มอธิษฐานนะพระเจ้าตอบทันทีเลย ดังนั้นเนี่ยความคิดที่ว่าถ้าพระเจ้าอยากจะทำอะไรมันก็ต้องเกิดขึ้นทันทีทันใดก็ไม่ใช่มุมมองที่ถูกต้องนักเพราะมันมีปัจจัยอื่นๆเยอะค่ะ พระเจ้าอ่ะทำทันที บางคนเนี่ยจะคิดถึงขั้นว่าไม่มีอะไรสามารถจะหยุดพระเจ้าได้ไม่มีอะไรทำให้พระองค์ล่าช้าได้ถ้าพระองค์อยากจะทำจริงๆพระองค์ก็ทำได้แต่ไม่มันเกิดขึ้นเลยเดี๋ยวนี้ ต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่นะ พระองค์ทำให้มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ไปแล้วจริงๆค่ะแต่กว่าคุณจะเชื่อ กว่าคุณจะรับ ถ้าเราคิดแบบนั้นมันจะพาไปสู่บทสรุปว่าถ้าเราไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นก็แสดงว่าพระเจ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย จริงเหรอไม่จริงค่ะพระคัมภีร์ไม่ได้พูดแบบนั้นเลย พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทำทันทีตอบทันทีทุกคนที่ขอก็ได้ มันมีห้วงเวลาระหว่างการเคลื่อนของพระเจ้ากับการมาปรากฏของสิ่งนั้น เราส่วนใหญ่รับได้นะฮะถ้ารอแค่สามนาที แต่ถ้ามันใช้เวลาสามอาทิตย์ก็จะหวั่นไหว หรือพระเจ้าไม่ให้ ให้ไหมคะ กลับมาดูที่พระคัมภีร์ค่ะ ทุกคนที่ขอก็ได้รับและพระเจ้าสัตย์ซื่อค่ะ คนส่วนใหญ่สูญเสียความเชื่อไปเมื่อเขาต้องรอนานๆเมื่อเขาไม่เห็นหรือไม่รู้สึกถึงคำตอบนั้นว่าได้มาปรากฏแล้วเขาก็จะสรุปว่าฉันก็ขอแล้วนะแต่พระเจ้าไม่ได้ให้พระเจ้าไม่ได้ตอบ คุณรู้ได้ยังไง คุณรู้ได้ไงว่าพระเจ้าไม่ได้บัญชาแล้วแต่มันยังอยู่ในกระบวนการกว่าที่มันจะออกมาจากโลกของวิญญาณมาสู่โลกของธรรมชาติ คุณสามารถเห็นกิจกรรมในทางวิญญาณได้หรือ มีอะไรมากมายที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เพื่อคุณ เมื่อคุณอธิษฐานขอ พระเจ้าให้ทันทีและมีอะไรมากมายกำลังเคลื่อนพระเจ้าสัตย์ซื่อ พระองค์ตอบคำอธิษฐานทุกครั้ง คนส่วนใหญ่แล้วไม่ได้คำนึงถึงจุดนี้เลย เขาเชื่อแต่ว่าถ้าพระเจ้าต้องการทำ พระองค์สามารถทำได้เลยเดี๋ยวนี้ และถ้าบางอย่างยังไม่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ เขาก็เชื่อว่าพระเจ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่เป็นวิธีคิดที่ยกความสามารถของตัวเองเหนือสิ่งอื่นใด ว่าฉันสามารถรับรู้ได้ว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ด้วยความรู้สึกของฉัน คุณไม่สามารถรับรู้ได้ว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ด้วยความรู้สึกของคุณ คุณไม่สามารถรับรู้ได้ว่ามีอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่ในทางวิญญาณ เพื่อประโยชน์ของคุณ ด้วยความรู้สึกได้ คุณไม่สามารถรับรู้ได้ค่ะ คุณได้แต่เชื่อ เพราะว่าถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถรับรู้ได้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณในโลกวิญญาณที่คุณมองไม่เห็น คุณก็ยกย่องตัวเองเกินไปแล้ว ในทางวิญญาณมีสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่มากมาย ที่คุณไม่ตระหนัก คุณรับรู้มันไม่ได้เลยค่ะ แต่ความเชื่อจะเป็นสะพาน คุณมองเห็นได้ด้วยความเชื่อเท่านั้น ว่ากำลังมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมาย สิ่งที่คุณขอไว้นั้นบางทีอาจจะมาถึงหน้าบ้านคุณแล้วก็ได้นะ รอให้คุณแค่เปิดประตูรับ รอให้คุณแค่เชื่อ ลงมือทำเพื่อจะรับ เช่นการหายโรค พระวิญญาณที่ชุบให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายอยู่ข้างในคุณแล้ว คุณขอปุ๊บ ฤทธิ์เดชถูกปลดปล่อยมาทันทีปั๊บ ให้คนอ่อนแอพูดว่าฉันเข้มแข็ง ลุกขึ้น ทำตัวสอดคล้องกับสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณเป็น ลงมือเป็น ลงมือทำค่ะ มีสิ่งต่างๆมากมาย มากกว่าสมองน้อยๆของเราจะรับได้ กำลังเกิดขึ้นค่ะ พระเจ้าสัตย์ซื่อ พระองค์ตอบทันที ให้ทันที ขอบคุณพระเจ้าค่ะ